สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยmonggonnoi ผมมีโอกาสได้มาต่างจังหวัดครับ มาต่างจังหวัดมาที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ พอดีมาเดิน ตามท้องทุ่งเจอนกครับ นกเป็ดน้ำสองตัวครับ กำลังโอ้บินแล้วบินแล้วไปครับตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งครับ สองตัว โอ้โห ครับไปแล้วครับ นกเป็ดน้ำ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พาทุกท่านมาดูนกเป็ดน้ำทำหากิน ครับ โอ้บินแล้วครับบิน บิน บรรยากาศท้องทุ่งนานั้นก็มีนก โอ้นก แต้แวด นกปากห่าง บรรยากาศท้องทุ่งนา สบายสบายครับไม่ต้องกังวลอะไร นู่นครับที่เห็นไกลๆนู่นตรงนู้นโอ้โหมีนก นกเป็ดน้ำก็มีนู่น นกกระยางก็มี สำหรับคลิปนี้ผมก็นำบรรยากาศท้องทุ่งนานกเป็ดน้ำมา หากินตามทุ่งนากันให้ผู้ชมได้รับชมกันครับให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยmonggonnoi ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ